สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ตื่นขึ้นออกมากินข้าวครับพี่น้องก็เลยขี่รถมาเบิ่งทะเลนะครับ ก็เลยเห็นเนี่ยครับ วงดนตรี หมอลำฝรั่งครับหมอลำสิงฝรั่งครับพี่น้อง นี่ใช่พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับหมอลำสิงฝรั่ง โอ้ครบวงเลยครับ มีเบสมีกีตาร์กีตาร์โปร่งกีตาร์โซโล่ โซโล่ใหญ่เลยครับ อันนี้อยู่อยู่หาดยังหน่อยหาดจอมเทียนบ่ครับ แมนแมนแมนหาดจอมเทียนครับพี่น้อง เอาล่ำแล้วครับล่ำแล้วครับเตยแล้วเตยแล้ว อันนี้คือหมอลำสิงฝรั่งนะครับ อันนี้อันนี้เป็นจังหวะลำสิงอยู่นะครับผมเน่เน่เบิ้งขาเบิ้งขาครับขา อีกจังหน่อยก็จะเป็นลำเพลินนะครับ ลำเพลินลำเตยไปซะแล้ว ตอนนี้ พ่อใหญ่นี่ครับทึ่ง ทึ่งเหรียญทึ่งรองครับ แต่ว่าเราหลอกอยู่ในแมท ลำโพงผู้ใดผู้นั้นลำโพงของของมันเลยครับ <laughs> มอนิเตอร์นะครับ นี่นะครับ โอ้ดังดีครับเดินดังดี คุณแยกวงแล้วครับดังละแยกวงครับ อ๋อเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วครับ เมื่อยแล้วครับเมื่อยแล้วโอ้เลยเมื่อยเมื่อยแล้วครับ เออวันนี้เราสิเปลี่ยนจากว่าเป็นเป็นลำเพลินแล้วครับจากลำซิ่งนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด very good very good <laughs> สุดยอด สุดยอดสุดยอดแจ๋วแจ๋ว อันนี้คือ คณะอย่างน้อยเนาะ ตั้งชื่อคณะให้ดูพี่น้อง นี่กำลังปรึกษากันอยู่นะครับว่า สิเล่นลำซิ่งต่อหรือสิเล่นลำเพลินนะครับหรือสิไปทางลำเตยลำขอนแก่นลำลำกาฬสินธุ์ไปนั่นแหละครับ ปรึกษากันอยู่ครับผม ขาดแต่หมอแคนเนาะโอ้ยหอนแม่กี้เด้ เป่าแคนใส่ยักบาทด้วยเนาะ กำลังโซโล่ครับ ปรึกษากันอยู่ครับให้เพิ่นปรึกษากันก่อนครับพี่น้องตั้งขี้ตั้งหยังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็สิไป ไปเซเว่นก่อนหาแนวกินก่อนนะครับกลับมาจังสิมาฟังลำเตยต่อ นี่ครับบรรยากาศ หาดจอมเทียนนะครับ ครับเปลี่ยนเป็นลำเพลินแล้วครับพี่น้องไปเนี่ย ลำแล้วครับลำพร้อมลำพร้อม โอ้เพราะฉะนั้นเราศิลปิน ทั้งร้องทั้งเล่นตัวเนี่ย เต้นพร้อมเนาะ ผู้คนเริ่มสนใจแล้วครับ หมอลำซิ่งฝรั่งครับ นี่ ลำเพลินครับลำเพลิน อันนี้ลำเพลินฝรั่งครับ อยู่ว่าไทยไปลงลิขสิทธิ์แดงจึ้งคืงเฮงแดวเนาะ <laughs> อ๋อ ไม่ยังนะมัน
We're, we're having sex right now.
โอ้จะเอาไปขึ้นเวทีสาวหน่อยจักช่วงหนึ่งสิเป็นไงพี่น้อง เป็นวงแล้วครับโอ้กันตีกลองเหยียบกระเดื่องใส่นี่ก็สิก็สิโจดีเนาะ ต่อแขนใส่พร้อมครับ อ่าผู้นี้ก็สิสเต็ปขาลายแน่ครับ ขี่รถออกมาล้อเล่นครับ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งหมอลำฝรั่งครับ หมอลำสิงฝรั่ง หมอลำสิงหมอลำเพลินฝรั่ง โอ้ โซโล่ยังอยู่เลย นี่นะครับเอาละครับพี่น้อง ครับมือแรกอะพบพอกับวงนี้เลยนะครับอยู่มาบตาพุดโอ้ย มือแรกอะทีมงานสาวหน่อยเพชรบานแพงของเขานะครับทำการแสดงอยู่มาบตาพุดนะครับพี่น้องครับอย่าลืมไปเป็นกำลังใจนะครับ หลังจากเมื่อคืน แพ็กมานะครับ ขออนุญาตจบลงสนิทได้พี่น้องเด้อคลิปนี้ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณ ทุกยอดไลค์ยอด subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนมีความสุขหลายๆครับพี่น้อง เจริญเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ